ไหมคะ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงก่อน นะแป๊บนึงนะ
ร้อนไหมลูก
พร้อมจ้าเป็นไงบ้าง
ร้อน
ได้ไหม โอเคไปเลยนะคะเอานิวเอโชว์เคสวันนี้เป็นไงบ้างนิว
ครับ วันนี้แบบดีใจที่ทุกคนแฟนๆมาหาเยอะมากๆเลยครับ แล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนก็โอ๊ยมารอกันนานพอสมควรเลย ก็ขอบคุณที่พี่ๆมารอกันมากๆเลยครับ วันนี้ก็มีความสุขมากๆเลยครับที่ได้ร้องเพลงใหม่แล้วก็เต้นก็คือเพลงเอ๊ะ
อ่าฮะ
ร้องแล้วก็เต้นให้ทุกคนดูเป็นครั้งแรกครับ ตื่นเต้นมากๆเลย แล้วก็วันนี้ไม่ได้ร้องแค่เอ๊ะด้วยครับ มีอีกตั้ง3เพลงก็ถือว่าเป็นวัน ดีๆ
โอ้
ของผมอีกหนึ่งวันเลยครับวันที่ดีมากๆเลย
โอ้รู้สึกไง
สำหรับเพลงนี้ก็ยังคงสดใสเหมือนเดิมใช่ไหมคะยังไงบ้างคะ
ก็ ถามว่าสดใสเหมือนเดิมไหมที่ผ่านมาก็ ที่ผ่านมาเพลงแรกเป็นหมอนอิงใช่ไหมครับแต่หมอนอิงก็สดใสในระดับหนึ่งสดนิดนึงครับแต่ว่าเพลงนี้จะสดใสแบบขั้นสุดเลยครับสดใสมากๆใช่ครับ
เป็นสีชมพูด้วยวันนี้
วันนี้
ใช่ครับธีมน้องเอคือสีชมพูตั้งแต่ชุดแล้วก็ MV ด้วยครับมีแต่สีพาสเทลซึ่งแบบน่ารักมากๆเลย
เป็นสีโปรดด้วย
เออ
ใช่ครับ
วันนี้แฟนๆก็มากันเต็มเลยทั้งแฟนไทยอินเตอร์แล้วยังมีเพื่อนๆดูมันดีแล้วป้ามาด้วยอ่ะ
ใช่ครับวันนี้มากันเยอะมากๆเลยครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆในดูมันดิก็มาให้กำลังใจกันหลายคนเลยครับแล้วก็ปามาก็มาด้วยครับปามาไม่ได้บอก
อืม เออ
เหมือน เมื่อเช้าปามาเพิ่งรู้เมื่อเช้าครับว่าปามาจะมาด้วย
อ่าเซอร์ไพรส์
ปามาไม่ได้บอกก่อนครับเซอร์ไพรส์เลย
แล้วก็มีเฮียมาให้กำลังใจด้วย
อันนี้เฮียก็
ไม่เซอร์ไพรส์แล้วนะ
รู้ครับว่าเขาจะมาแต่ว่า
เออ
ไม่รู้ว่าเขาจะมาแบบไหนครับอยู่ดีๆเขาก็โผล่มานั่งข้างหน้าเลยครับเพราะว่าตอนแรกผมก็ถ่ายรูปรวมกับ
เออ เออ
เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ดูมันดีอยู่ข้างหลังแล้วก็ขึ้นเวทีมาตอนแรกไม่มีเฮียครับ
เออ เออ
แต่พอมาข้างหน้าปุ๊บเอ้าทำไมมาอยู่ตรงนี้แล้วล่ะ
เออ
ครับ
รู้สึกไงบ้างเราร้องเพลงก็คือแฟนๆก็คือร้องตามได้แล้วตอนนี้
ใช่ครับเพิ่งปล่อยไป2-3วันเองครับแล้วทุกคนร้องได้แล้วทั้งเพลงเลยครับอาจจะเหลือแค่ท่อนแรปบางท่อนที่อาจจะไม่ได้ยังไม่ได้ฝึกมาครับ
เออ เออ เพราะ เออ
ว่านี่2
ใช่
วันนี่ก็คือไม่ถึง2
เออ
วันดีเลยล้านวิว
ใช่เธอล้าน กว่าวิวแล้วเออ
อ๋อล้านแล้วครับใช่ก็
ไวมาก
ดีใจมากเลยครับที่จริงๆผมก็ ตื่นเต้นเหมือนกันครับว่าอย่างตอนหมอนอิงก็ตื่นเต้นมากๆเลยครับเป็นเอ๊ะก็ยังตื่นเต้นเหมือนกันครับว่าปล่อยไปแล้วทุกคนจะแบบชอบหรือเปล่าครับก็
อ่าฮะ
อยากจะขอบคุณพี่แทนด้วยครับแล้วก็พี่ข้าว Fellow Fellow ครับที่ร่วมกันแต่งเพลงนี้ให้ผมนะครับแล้วก็ขอบคุณทางมาเบลมากๆเลยครับที่รับเล่น MV เพลงนี้ครับ
ได้ร่วมงานกับระดับเทพของงานดนตรีอย่างพี่แทนแล้วก็พี่ข้าว ไงบ้างคะ
โอ้โฮเรียกได้ว่าเขาเป็นสุดยอดเลยครับผมอะติดตามเพลงของพี่แทนลิปตาแล้วก็วง Fellow Fellow ด้วยอยู่แล้วครับซึ่งแบบ เราได้ร่วมงานกับเขาแล้วแล้วเขา ผมรู้สึกว่าพี่แทนน่ะลายเซ็นพี่แทนในการแต่งเพลงคือ จำง่ายและติดหูมากๆเลยครับหลายเพลงที่ผมฟังก็คืออยู่ในหัว มาเรื่อยๆเรื่อยๆจนวันนี้เราได้ ให้ พี่แทนได้แบบ มาแต่งเพลงให้เราอย่างเงี้ยแล้วมา featuring ด้วยมาแรปด้วย เป็นเกียรติมากๆเลย
แล้วจริงๆเราร่วมแชร์ไอเดียยังไงกับพี่แทนไหมคะทีแรก
อ๋อก็พี่แทนเป็นคน บอกผมว่าการ เวลาที่พี่แทนแต่งเพลงเนี่ยเหมือนแล้วก็การที่เราจะเป็นศิลปินได้คือไม่ใช่แค่ว่าจะให้ มีคนมาแต่งเพลงให้เราแล้วเราไปร้องอย่างเงี้ยครับคือเราต้องร่วมกันช่วยกันแชร์แบบไอเดียอะไรต่างๆซึ่งเพลงนี้ก็พี่แทนก็ให้การบ้านผมมาเหมือนกันครับตอนแรกพี่แทนก็นัดคุยกันต่อหน้าครับเพราะว่าพี่แทนอยากจะเห็นว่าจริงๆผมมี character แบบไหนเป็นคนยังไงครับก็เลยนั่งคุยกันแล้วก็คุยกันถึง concept เพลงด้วยจนได้ออกมาเป็นน้องเอ๊ะครับแล้วก็ให้การบ้านมาผมก็ไป list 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 มาครับแล้วพี่แทนก็เอาสิ่งที่ผม list ไปเขียนในเนื้อเพลงด้วยก็คือเพลงนี้ผมได้มีส่วนร่วมในการแต่งเนื้อเพลงด้วยครับ
เป็นช่วงท่อนไหนคะที่เราแบบว่าเป็นแบบเป็นเรามาก
จริงๆทั้งเพลงเลยครับเพราะว่า
ทั้งเพลงเลย
พี่แทนให้ผม list มา10อย่างครับประมาณ10อย่างว่าการกระทำอะไร ของเขาที่ทำให้เราเอ๊ะ
อ่า
อย่างแบบในเนื้อเพลงก็จะมีชอบมากอดชอบมาชมว่าเราน่ะน่ารักหรือว่ามองไปกี่ทีก็ชอบส่งยิ้มให้กันตลอดอันเนี้ยครับ
อันนี้พูดถึงใคร
<laughs> พูดถึงทุกคนเลยครับ
ทำไมถึงต้องเป็นแมว NuNew อยากรู้แมว
ทำไมต้องเป็นแมวก็ผม อยากแบบอย่างตอนหมอนอินก็มีแมวใช่ไหมครับแต่เพลงนี้จริงๆพี่ๆทีมงานเขาก็เสนอมาหลายแบบเลยครับตอนแรกมีกระต่ายด้วยแต่ว่ารู้สึกว่า อยากเป็นแมวอีกครับเพราะว่าผมก็เลี้ยงแมวด้วยแล้วแบบแฟนๆก็ชอบบอกว่าผมเหมือนแมวก็เลยเป็นแมวให้เลยครับ MV
ในเรื่องใน MV เนาะน้องแมวของใครอ่ะคามุใช่ไหม
ครับ ชื่อคาหมูครับใช่น้องเป็นแมวดาราครับน้องเป็นเซเลบ
คามุ ใช่เลย
จริงๆตอนแรกก็คิดอยู่ครับว่าจะเอาจูไลมาเล่นดีไหมแมวที่ผมเลี้ยงครับแต่ว่า น้องไม่ค่อยได้ ถ่ายงานหรือไม่ค่อยได้เจอใครเยอะๆไม่เจอเลยครับกลัวแบบ ถ้าเอาน้องมาถ่ายแล้วน้องอาจจะตื่นคนหรือว่าทำพี่ๆเสียเวลาครับก็เลยใช้น้องที่ professional เลยดีกว่าครับเป็นแมว professional ครับ
พูดถามอันนี้ก่อนกลับไปทีนึงเนาะเพลงเราขึ้นติดชาร์ตแบบอย่างไวมากเป็นไงครับปลื้มแค่ไหน
ดีใจมากๆเลยครับแบบผมก็อย่างคืนวันที่ปล่อยเอ๊ะ ก็ปล่อยไปแล้วพอดีคืนนั้นมีงานพอดีครับก็เลยอาจจะไม่ได้ตามดูอะไรเท่าไรว่าติดชาร์ตถึงไหนแล้วมารู้อีกทีตอนเช้าครับตอนที่ไป
เอาซ้ำกันก่อนนะ
<giggles> ขอซับเหงื่อแป๊บหนึ่งนะครับ
ให้น้องหันหลังมาดูอะไร
ต้อง
อากาศค่อนข้างร้อน <chuckles> ตอนที่ไปแฉครับแฉข่าวเช้าว่าอุ๊ยติดชาร์ตติดหลายอย่างเลยก็แบบรู้ไปพร้อมๆกับทุกคนเลยครับแล้วเซอร์ไพรส์ดีใจมากๆครับที่แฟนๆช่วยกันดันน้องเอ๊ะช่วยกัน support แล้วก็ช่วยกันเปิดฟังช่วยกันแชร์ต่อด้วยครับ
คือไปถึง Times Square แล้วด้วยตอนนี้
โอ๊ยใช่ครับอันนี้ตกใจมากเลยครับที่แฟนๆทำให้เหมือนกันอย่างตอนน้องหมอนอิงก็ได้ไปด้วยครับแล้วครั้งนี้ก็ได้อีกแล้วแฟนๆน่ารักมากเลยครับ
เออ เออพูดถึงตอนถ่าย MV สดใสเหมือนที่ออกมาไหม
โอ้โฮสดโอ้โฮสดใสสดใสมากๆเลยครับเซตพี่เขาเซตอลังการมากเลยครับเรียกว่า
เออ
MV นี้ DMD Music ก็จัดเต็มมากๆเลยตั้งแต่ตอนหมอนอิงแล้วที่แบบโอ้โฮลงทุนไปเยอะมากๆเพลงนี้ก็เซตยิ่งใหญ่อลังการสีสันสดใสมากครับตอนถ่ายก็อุ๊ยแล้วยิ่งถ่ายกับทางมาเบลแล้วก็พี่แทนด้วย
เออ
แต่ละคนก็คือเหมือนเขามี energy ที่ดี energy บวกแบบแผ่ออกมาตลอดเงี้ยครับทำให้แบบถ่าย MV ไม่เบื่อเลยครับสนุกทั้งวันเลย
แล้วยิ้มกับมาเบลนี่คือเป็นสายยิ้มด้วยกันน่ารักมาก
โอ๊ยมาเบลน่ารักมากๆจริงๆครับแบบก็ไม่คิดไม่
ที่ชวนมาเล่น MV แล้วเดี๋ยวมีชวนมาทำอะไรอีกไหม
อุ๊ยจริงๆก็คือครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ได้ร่วมงานกับทางมาเบลใช่ไหมครับแต่ว่าหลังจากเนี้ยก็อยากจะแบบจีบตัวมาทั้ง Pixie เลยครับจีบตัวมาร้องเพลงด้วยกันครับเพราะว่ายังอยากแบบอยากร้องเพลงด้วยครับ
เป็นโปรเจกต์ที่ต่อไปข้างหน้า
อาจจะมีครับขอให้มี
เออ
อันนี้รอแล้วนะ
ครับ
เออรอแล้วนะ
คนรอแล้วนะ
รอเลยครับ
เออเพลงนี้เราก็มี challenge ด้วย
ใช่ครับเพลงนี้มี challenge ครับเป็นท่าเต้นครับผมก็เต้นลง TikTok ไปแล้วด้วย
ยากอ่ะท่ายากอ่ะ
เพลงนี้ก็ค่อนข้าง <chuckles> ก็ยากอยู่เหมือนกันครับผมก็ฝึกอยู่สักแป๊บหนึ่งเลยครับ
มีเราหมายตาใครจะต้องเต้นให้ได้ไหมคะ
ชวนใครบางคนมาเต้นแล้วหรือยังคะ
ก็มีคนกำลังฝึกอยู่ครับ <laughs> มีคนกำลังฝึกอยู่ครับเขาก็บอกว่ายากเหมือนกันครับ
เออ
ให้เวลาอีกแค่ไหนดีคะ
เออ
อีกเวลาอีกแค่ไหนเหรอครับก็ให้เวลาอีกสักแป๊บหนึ่งแล้วกันครับเดี๋ยวน้องจะตก trend ไปเสียก่อน
เออ
ให้เขารีบเต้นก่อนที่แบบน้องจะตก trend แล้วกันครับโอ้แต่ขอให้ไม่ตกครับ
แล้วนี้จะได้เห็นเต้นคู่กันไหมลูก
เดี๋ยวเห็นแน่นอนครับเห็นอยู่แล้วครับ
เออ
ถามถึงเพลงเกาหลี
ครับ
Special Single อ่ะ
โอ้โฮเพลงเกาหลีครับก็เป็นเพลงที่เป็น Special Single ของผมครับที่ได้ร้องกับศิลปินเกาหลีครับพี่
เออ
Paul Kim ซึ่งตอนนี้ก็อัดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยครับอีกไม่นานเร็วๆนี้เดี๋ยวจะบินไปถ่าย MV ที่เกาหลีด้วยครับ
ยังไงเป็นยังไงมายังไงคะแบบโหแบบพอกินเลยนะเรา
โอ้โฮก็ ตอนแรกแบบตอนทาง DMD Music เขาติดต่อครับติดต่อเหมือนติดต่อกับทางนู้นทางนู้นก็ สนใจ เราด้วยเหมือนกันครับก็เลยแบบดีลกันแล้วก็ได้มาร้องเพลงคู่กันเลยซึ่งตอนที่รู้ครั้งแรกครับก็ตกใจมากเพราะว่าไม่คิดว่า เด็กตัวน้อยๆอย่างเราครับจะได้แบบ มาร้องเพลงกับ เขาเรียกว่าเป็นตัวพ่อของเพลง OST เกาหลีเลยอย่างเงี้ยครับซึ่งแบบโอ้โฮ ใช่ครับเซอร์ไพรส์มากเลย
เออตอนอัดนี่คืออัดแยกหรือว่าไปอัดด้วยกัน
ไปอัดด้วยกันเลยครับใช่เจอกันเลยครับแล้วก็พี่พอลคิมช่วยแนะนำอะไรผมเยอะเลยครับพี่พอลคิมคุมอัดเองเลย
แต่NuNewแบบมีความสามารถในเรื่องของภาษาอยู่แล้วอันนี้เป็นยังไงบ้างเพราะเป็นภาษาเกาหลีเลย
ก็ผมชอบฟังเพลงเกาหลีอยู่แล้วครับเลยอาจจะตั้งชอบฟังมาตั้งแต่เมื่อก่อนแล้วเลยอาจจะติดสำเนียง มาบ้างครับก็เลยเรื่องสำเนียงก็ พยายามทำให้เหมือน native speaker ให้ดีที่สุดครับแต่ว่าเขาก็มีทางฝั่งพี่พอลคิมเขาก็มีคนไกด์ร้องมาให้ครับก็พยายามแกะแล้วก็ร้องตามครับ
เออ
เมื่อไหร่คะเนี่ยเมื่อไหร่เราจะได้ฟังกันเมื่อไหร่เอ่ย
เมื่อไหร่ ต้นปีหน้าได้ฟังแน่นอนครับ
spoil แนวเพลงสักนิดหนึ่งได้ไหม
สปอยล์แนวเพลงเหรอครับเป็นเพลงอุ๊ยเพลงสดใสเหมือนกันครับแต่ว่าไม่ได้สดใสเท่าน้องเอ๊ะครับแต่เป็นเพลงที่มัน feeling good มากๆเลย
แต่ก็เต้นเหมือนกันใช่ไหม
อาจจะไม่ได้โอ้ไม่เต้นเท่าเอ๊ะแน่นอนครับอาจจะถ้าเต้นก็อาจจะแบบ
เออ
พอกินน่าจะเต้นใช่ไหมอาจจะแบบ
นิดหนึ่ง อาจจะมีท่านิดหน่อยหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันครับแต่ว่าเพลงน่ารักครับ
จะบินไป เมื่อไหร่อ่ะบอกได้ไหม
ยังบอกไม่ได้ครับแต่ว่าเร็วๆนี้ครับ
บอกไม่ได้แต่ว่าก็เตรียมตัวพร้อมเรียบร้อยแล้ว
เตรียมตัวพร้อมครับแล้วก็อาจจะต้องรีบถ่ายด้วยครับเพราะว่าวางแผนไว้แล้วว่าจะปล่อยช่วงไหนครับต้นปีหน้าครับ อีกจริงๆต้นปีหน้าพูดเหมือนนานแต่ว่ามันจะปีใหม่แล้วครับก็อีกไม่นานแล้วครับ
เรียกว่าแฟนๆก็คือ ได้ฟังเพลงเราต่อๆกันเลย
ใช่ครับตอนนี้แบบมี plan วางไว้เยอะพอสมควรเลยครับ
สาม
ซิงเกิล3ก็วาง มีอัดไปบ้างจริงๆซิงเกิลอื่นน่ะก็ plan ไว้แล้วเหมือนกันครับ
เออ
อัดมีอัดไปบ้างแล้วบางเพลงด้วยครับแต่ว่า ก็กำลังดูอยู่ครับว่าซิงเกิล3จะเอาเป็นแนวเพลงแบบไหนดีเพราะว่ามีเพลงที่แบบ ทาง DMD Music เขาก็จีบพี่ๆที่แบบนักแต่งเพลงมาแต่งให้หลายคนเลยเราก็ต้องเลือกครับว่าซิงเกิล3จะเอาแบบไหนดี
แล้วอย่างตัวเราเราอยากได้เป็นแบบไหน
ซิงเกิล3เหรอครับ ซิงเกิลแรกฟังสบายซิงเกิล2น่ารักสดใสซิงเกิล3ก็ ร็อกเหรอครับ <laughs> เพลงล้อเล่นครับ
ล็อกเลย
อาจจะเป็นเซ็กซี่เหรอครับโอ้ยเซ็กซี่ ยังไม่เซ็กซี่หรอกหรือเปล่าครับอาจจะเป็นเพลงเศร้าอกหักแบบน้ำตาแตกเลยก็ได้นะครับ
แต่ว่าก็อยากดูนะเซ็กซี่นะ
เออ
<laughs> <laughs> เดี๋ยว
อาจจะมี
ก็ไม่รู้เหมือนกัน <chuckles>
รอ
รอลุ้นรอลุ้น
ครับ <chuckles>
อ่ะ DMD Land
อ๋อใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างเอ่ย
DMD Land นี่ครับถ้าอยากดูเซ็กซี่ดูใน DMD Land ได้ครับ
เอาแล้ว
โอ๊ย spoil แล้วสิ
เออ
<laughs> DMD Land
เซ็กซี่เบอร์ไหนเซ็กซี่เบอร์ไหน DMD Land
เซ็ก ก็มีเซ็กซี่อยู่ครับแต่ระดับไหนก็ เยอะอยู่เหมือนกันครับ
เออเฮียให้ใช่ไหมเฮีย
อะไรนะครับ
โอ้โห
เฮีย ก็ให้แหละครับ
เอ๊ะทำไมดูแบบ
<laughs> เอ๊ะแต่
เอ๊ะทำไมดูเอ๊ะ
DMD Land มีอะไรให้เอเยอะเลยครับมีอะไรให้แบบมีโชว์ที่ คิดว่าทุกคนยังไม่เคยเห็นจากผมกับเฮียด้วยครับแล้วก็ ไม่ได้มีแค่แบบผมหรือเฮียหรือว่าผมกับเฮียคู่กันนะก็คือมีผมกับไป collab กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆในดูมันดิด้วยบางทีก็อาจจะไม่ใช่แค่2คนอาจจะเป็น3 4 5 6คนเลยครับว่าก็อยากให้ทุกคนไปดูกันครับว่าเราจะ โชว์มาเป็นรูปแบบไหนครับสำหรับใครที่กดบัตรแล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันวันที่13มกราครับแต่สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดตอนนี้ยังเหลือบัตรอยู่ครับอยากให้ทุกคน กดไปดูกันจริงๆนะอยากให้ทุกคนไปแบบไปให้กำลังใจเราวันนั้นครับหรือว่าใครที่ไม่สะดวกก็กดบัตรสตรีมมิ่งก็ได้ครับ
เซอร์ไพรส์ใหญ่แค่ไหนคะขอท่าความใหญ่ของเซอร์ไพรส์ DMD Land
โห ใหญ่กว่า backdrop อันนี้เลยครับ ใหญ่กว่าเลยครับ
พลาดไม่ได้แล้วล่ะ
ใช่ครับพลาดไม่ได้เลย
เวทีมันจะยิ่งใหญ่อลังการแค่ไหน
อุ๊ยเป็นครั้งแรกที่ขึ้น โชว์ที่ Impact ด้วยครับ ใหญ่มากๆเลยครับแบบ ก็ไม่รู้เราไม่เคยไปยืนตรงนั้นด้วยครับก็ไม่รู้ว่า ไปยืนที่ Impact แล้วเราจะเป็นยังไงจะรู้สึกยังไงจะตื่นเต้นมากน้อยแค่ไหนครับบางทีอาจจะก็มองได้หลายมุมว่า มีแฟนๆไปหาเยอะก็ตื่นเต้นมากครับแต่บางทีอาจจะแบบ เยอะหรือแฟนๆอยู่ไกลเกินจนแบบ ก็คงอาจจะไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไรแต่คิดว่าน่าเป็นอย่างแรกครับน่าจะตื่นเต้นมากๆ
อ่ะ Survivor
Survivor ครับใช่ตอนนี้เปิดกล้องไปแล้วด้วยครับเปิดกล้องไปบางส่วนแล้วครับแต่ว่ายังเก็บเป็นความลับอยู่ครับยังบอกอะไรได้ไม่ค่อยยังบอกอะไรไม่ค่อยได้เท่าไรครับ
เมื่อเธอยังไม่สามารถบอกได้ว่าใครจะเป็นซอมบี้หรือเปล่า
ยังบอกไม่ได้เลยครับใช่แต่มีคนเป็นซอมบี้แน่นอนครับอุ๊ย
เอา <laughs> คนใกล้ตัวหรือเปล่า
บอกได้แหละ
ก็เป็นซอมไบเวอร์มัน
บอกได้แหละครับ
เออ Survivor ต้อง
ก็ต้องมีคนเป็น
ก็ต้องมีซอมบี้อยู่แล้วครับใช่แต่ว่าจะเป็นใครไม่รู้เหมือนกันครับ
มีนะ อ่ะฝากเนี่ยค่ะฝากซิงเกิลฝาก DMD Land Survivor
<laughs> ครับ ได้เลยครับก็ขอฝากเพลงเอ๊ะด้วยนะครับก็วันนี้เป็นวัน showcase ของเพลงเอ๊ะนะครับเป็นซิงเกิล2ของNuNew เลยครับก็เป็นเพลงที่ อยากให้ทุกคนแบบมีความสุขมากๆเวลาฟังครับเพราะว่าผมตั้งใจร้องแล้วก็ตั้งใจใส่ความสุขตอนที่ร้องเพลงนี้ลงไปเยอะมากๆเลยยังไงก็ อยากให้ทุกคนไปเอ๊ะกันทุกวันเลยครับแล้วก็ รับฟังได้ที่ YouTube DMD Music ครับแล้วก็หรือว่าทุกคนจะขอไปที่คลื่นวิทยุต่างๆก็ได้นะ